สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบ Surprise Spot นะครับ หรือระบบแผนที่นะครับ หาสมบัตินั่นเองนะครับ ก็เวลาเราขุดใน map ทุก map นะ มันก็จะมีโอกาสได้แผนที่แบบนี้เนาะเป็นสีเทา สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น part A กับ part B นะครับ ก็วิธีทำนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ มันจะต้องไปเปิด quest ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปเปิดนะครับ ให้มาที่South East Forest นะ ด้านขวานะครับ คุยกับตัวนี้นะ Indiana Jones นะครับ ตัวนี้จะเป็น quest ที่จะเปิดไอตัว quest ของ ไอ map ตัวเนี้ยของทุกเมืองนะครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ทำให้มาคุยกับตัวนี้ก่อนเนาะ โอเค ทีนี้ก็แต่ละเมืองเนี่ยก็จะมี quest ต่างกัน quest เหมือนกันแต่ว่า ให้ map ในต่างชนิดกันเนาะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ Abyss แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็น map ที่ เลเวลสูงสุดนะครับ ในการทำของนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลย วิธีไป Abyss ก็ไปที่ Ghost Blue นะครับ แล้วก็ไป ที่นอนรังนอร่าเนาะอันนี้เผื่อใครที่ยังไปไม่เป็นเนาะ ก็จริงๆมันทำได้ทุก map นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำ ไอ้ถ้าเกิดใครจะมาวิ่ง quest ตัวหาของพวกเนี้ย ก็แนะนำเป็นเทชิชิขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันจะได้ เหรียญเกลเดอร์ที่มูลค่า 10,000 เกลเดอร์นะจะได้เยอะกว่า map ก่อนๆเนาะ map แรกๆก็จะได้พวก100เกลเดอร์500เกลเดอร์1,000เกลเดอร์ตามลำดับนะครับ ตัวนี้นะต้องใช้500เกลเดอร์ในการเข้านะครับ เมื่อมาแล้วนะครับ ให้เราเดินลงมาเลยนะครับ ตัว Abyss นะ เดินทะลุไปเลยนะครับ มอนแถวนี้ค่อนข้างจะ drop ของ quest ยากมาก <laughs> อันนี้ถ้าใครยังไม่ได้มาทำก็อาจจะ ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> แต่ก็จะมีพวกการ์ด skill master อยู่ อันนี้คือมาถึงเมืองของคาโทเนียนะครับ เป็นเมืองของ map Abyss นะ ให้เราคุยกับ Explorer Lena นะครับ จริงๆตัวเนี้ยก็คือจะมีอยู่ที่ทุกเมืองนะครับ อยู่ที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์สถานที่ของแต่ละเมืองไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยว ยกตัวอย่างเป็นของ Abyss เนาะ ก็ให้คุย quest นะครับ เขาจะให้หาแผนที่2 part นะ ก็คือใช้อย่างละหนึ่งนะครับ พอเราคุยก็เราก็จะเขาจะทำการรวมแผนที่ให้เรานะครับ ตัวนี้นะ ก็จะอยู่ในตรงนี้เป็นตัวนี้นะแผนที่ก็จะเป็นของ Abyss นะ ถ้าเป็นของ map อื่น ก็จะเป็นชื่ออื่นนะครับ ทีนี้เวลาเรารวม map อะ ถ้าเกิดเรามีตัวแผนที่ที่รวมแล้วอยู่ในตัวเนี่ยเวลาเราคุยเขาจะไม่ให้ quest นะครับ เราจะทำ quest ซ้ำไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีก็คือแนะนำอย่างตรงนี้ถ้าผมโยนออก ก็คือสามารถคุยได้นะครับ ก็คือจะทำเขาให้ทำ quest อีกทีหนึ่งนะ จุดหลักก็คือไม่มีไอแผนที่ตัวนี้อยู่ในตัวนะครับ เพราะนั้นเวลาทำแนะนำให้เอาตัวเด็กหรือว่าเอาเพื่อนมารับ quest ตัวนี้แล้วก็รวมทีเดียว แล้วก็เวลาเราหาสมบัติจะได้ไม่ต้องมานั่งแลกเนาะ ก็อาจจะต้องเพราะว่าถ้าเกิดแบบเราทำแลกเสร็จแล้วก็มาคุยมันอาจจะเสียเวลาไปนะครับก็แนะนำเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมรวบรวมมาอันนี้ของเทชิชิเนาะน่าทำได้16คู่ แล้วก็ของโวแคนโนไอตัวทาปาสโกก็107คู่ แล้วก็อาบีอีก51คู่นะครับ เมื่อกี้อีก2อันเนาะ แล้วก็ส่วนของ O map เนี่ย อันนี้คือต้องทำในแต่ละ map อะ ให้ได้ครบ50อันก่อน map เท่า50อัน ถึงจะเปิด quest ของ O เนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปวิ่งของตัวนี้ให้ดูก่อนละกันนะครับ50 quest เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างนะ ตัวนี้นะ ก็ชี้ดูตรงนี้มันจะบอกว่าAbyss field 1นะครับ ก็ไปที่ field 1นะครับ พอเรามา field 1แล้วมันก็จะให้เราเดินหานะมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างล่างเนี่ยเลเวล5นะครับ ให้เราเดินจนหาจนเลเวล1แล้วก็คือไอ้จุดน้อยสุดเนาะ4ละ3 2 1เนี่ยตรงแถวๆนี้เนาะก็เคลียร์มอนก่อนเนาะสำหรับใครไม่มี invisible นะ นี่โอนะ อันนี้เอาไว้ทำเดี๋ยวเอาสู้ต่อไป1ว่า ตรงนี้ ตรงนี้นะ Surprise Spot ก็เก็บเหรียญออกมาเนาะเหรียญอันนี้ก็ค่อนข้างจะให้เยอะนะ มันก็จะมี ออกมาจะเป็นพวกอาหารนะจะเก็บก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้นะอันนี้เก็บดูอีกทีก็ได้แล้วก็ไอ้ตรงนี้จะมีโอกาสได้ตัวของไนคิเลียมนิคาเลียมนะครับ ตัวนี้นะอันนี้เอาไว้ทำอุปกรณ์ Powerful นะครับก็เดี๋ยวจะพูดต่อไป ก็ให้ทำตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสทำก็ ถ้าเกิดได้มาก็เดี๋ยวพาไปตลาดมืดอีกทีเนาะก็เดี๋ยวผมจะขอตัวไป ล่า map ไอ้ map เทาให้เสร็จก่อนละกันนะครับเดี๋ยว ก็ map เทาเสร็จก็เดี๋ยวไปทำไอ้ map ไอ้ตัว map เหลืองต่อแล้วก็เดี๋ยวพาไป ไอ้ map แดงนะครับ พอเราแลกครบ50อันเนาะก็ให้มาคุยเนี่ยก็จะมี หัวข้อใหม่นะจะเป็นลองหาชิ้นใหม่นะจะเปิดปลดล็อกไอ้ตัวของ O map นะครับสีเหลือง map เหลืองนะ ก็สับ แรกเนาะแรกใช้อย่างละหนึ่งเหมือนกันนะ โอเคก็ อันนี้ทำได้แค่วันละครั้งนะครับตัวของ O map เนี่ย นะครับ โดยที่ O map ก็คือมันก็จะหาสมบัติเหมือนกันนะแต่ว่าไอเหรียญที่ได้มันจะได้เยอะกว่านะครับ โอเคก็เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไร ไปที่ field หนึ่งนะเหมือนกัน มาที่ field หนึ่งแล้วเนาะก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย5ไอ้ปลานี่มันช็อตจริง ตรงนี้เนาะ เหรียญก็ได้ค่อนข้างเยอะนะ เหมือนจะไม่เยอะเท่าเมื่อกี้ด้วย แต่จริงๆมันเฉลี่ยมันได้เยอะกว่านะ โอเคก็อาหารก็เก็บมาได้ก็ได้นะ เดี๋ยวพาไป ทำอาหาร โอเคก็เดี๋ยวก็ไล่ผมจะเดี๋ยวไล่เปิดแมปพวกนี้เนาะก็เดี๋ยวจะดูว่ามันจะได้นิคาเลียมมากี่อันเนาะ อันนี้ตอนแรกมีอยู่3อันนะ เดี๋ยวลองดูว่า อันนี้17ทั้งหมดประมาณ100เกือบ200อันนะว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ โอเคก็หลังจากที่เราขุด map ไปประมาณ172 map นะอันนี้ผมได้ตัวของ ในคีนิคาเรียมมา14อัน11อันเนาะจากอันเก่า3อันก็ เฉลี่ยก็ตกประมาณ15 map เนาะ15 map ได้อันหนึ่งก็ โอเคนะก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วก็จะเหลือ map แดงเนาะก็เดี๋ยวมาแลกตัวนี้นะตัวที่เป็นตัวสว่าง ก็อันนี้จะเป็น แมปสีแดงนะครับ อันนี้ทำได้วันละครั้งเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดเข้าไปก็ระวังด้วย ครับก็ขุดแมปเหมือนกัน คือ4อย่างไกล อยู่ไหนนะตอนนี้ โอเคก็จะเป็นวาร์ปเข้าไปเนาะ ในนี้จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไล่ไปเลยเนาะก็จะมี Dark Dealer นี่นะ อันนี้จะเป็นขายของนะก็จะเป็นพวก หูกับหางนะ เลเวล110นะครับอันนี้คือสูงสุดแล้ว นะครับก็ซื้อได้นะก็จำกัดเวลา15วันนะครับ ก็ stat ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ตัวที่มันเปิดจากกล่องสุ่ม ก็ถือว่า ใช้แทนกันได้นะ stat ก็ถือว่าดีนะ อย่างตัว เอีย HP AP กับ DP ก็กับบวกเท่ากันนะผมจำไม่ผิด แต่ว่ายังก็ถ้าเกิดเป็นของมอก็จะเป็น บวกอย่างอื่นมาด้วย อย่างหางเนี่ย อันนี้ก็เป็น ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไอตัวเท่าไหร่จำไม่ได้ ถ้าเป็น color form นี่ก็ DA 6 AP 106ใช่ไหม อ๋อมันดีกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดเป็นหูก็คือถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเท่ากัน นะ โอเคก็สามารถเอามาซื้อใช้ได้นะก็เป็นไอหูหางพวกเนี้ย นะครับ โอเคแล้วก็จะเป็นอันนี้ทำอาหารนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะ หลักๆเราสนใจแค่นิคาเลียมเนี่ยเนาะแล้วมีอย่างอื่นก็เป็นพวกอาหารที่เราเปิดหาได้นะครับ อย่างดังโง่อย่างเงี้ยผมลองทำให้ดูเลย เนี่ยก็จะได้มานะแต่ว่ามัน ไม่รู้จะมีทำไมนะมันแค่ฟื้นฟู MP 450อะ ผมว่าระบบอาหารนี่มันค่อนข้างจะระบบที่เฟลอันหนึ่งเลยนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองดูนี่ว่า เราจะสะสมนิคาเลียมได้กี่อันนะครับผมมีอยู่ เท่าไหร่นะ14อันนะ ก็น่าได้2อัน กดไปเลยก็ได้2นะ 80% นะจริงๆมันก็ควรจะต้องได้นะ ได้2อันมาเนาะก็โอเคนะก็ ถือว่าโชคยังดีอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแลกของนะครับ ก็เป็นของม็อบนะอันนี้ผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะมันไม่ค่อยจะมีไม่มีความไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะอันนี้จะเป็นแลกของ Powerful นะครับ ก็หลักๆของ Powerful เนี่ยมันก็จะมี stat ที่มัน เยอะกว่าชาวบ้านนะแต่ว่ามันจะพุ่งอยู่แค่ค่าเดียวนะครับสมมติค่าทาเนี่ยก็จะมีแต่ MA นะ LK ก็จะไม่มีให้มาครับแล้วก็สล็อตก็จะรู ตัวรูสล็อตก็จะสุ่มนะครับ หลักๆที่จะใช้กันก็จะเป็นคาถานะครับสำหรับพวก มังแสงหรือว่าที่ไม่ได้คิดไม่ได้ใช้ธาตุนะครับ แล้วก็พวก ดาบอย่างเงี้ยอันนี้ก็สำหรับคนที่เน้นค่า AP ไปเลยอย่างพวกกระต่ายเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ โล่นะครับอันนี้ที่เน้น DP ทะลุหลอกอะไรเงี้ยนะครับหลักๆน่าจะเป็นแค่3อย่างเนี้ยครับอย่างอื่นมันไม่ค่อยใช้ DA ก็อาจจะใช้บ้างนะครับ ของ Fox เงี้ยนะครับแต่นี้มันไม่แถมอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะนี่ผมว่าจะลองอยู่ นะครับ แต่ว่ามันทำค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันต้องหารูตั้ง4รูแล้วก็มัน AP มันค่อนข้างจะน้อยนะถ้าเทียบกับ Requiem ผมก็เลยแนะนำว่า ให้ใช้ Requiem มากกว่านะถ้าจะใช้ไอคอน แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแนะนำเป็นใช้ชิลนะก็วัตถุดิบก็จะเป็นตัว O นะครับ O 2อันแล้วก็นิคเลียมอันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมเอามาแล้วนะ O เดี๋ยวลองทำ2อันเลยนะครับ หลักๆก็คือผมไม่ได้ใช้แต่ว่าเผื่อเอาไปขายได้เผื่อได้ค่าดีๆนะครับ เผื่อได้รูเยอะๆนะครับ โอเคก็ ส่วนของ O นี่ก็คือ drop จากพวกมอนเนาะมอนใน map ต่างๆ 75% นะ โอ้โห น้ำตาจะไหล ลองอันนี้อาจจะได้4รูมาครับ โอเคดูซิได้อะไรมา โอ้โหจุกเลยนะเมื่อกี้ อ๋อได้2รูก็ถือว่าโอเคนะยังถือว่าไม่ใจร้ายแบบไม่มีรูหรือ1รู นะครับ <laughs> ก็ เอายังเอาพอเอาไปขายเอาไปรีอะไรได้อยู่นะครับโอ้โหเมื่อกี้น้ำตาแทบไหล โอ้ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับตัว Powerful นะถ้าเกิดใคร วัดดวงอะไรก็เอามา <laughs> ลงได้นะคงไม่ละ นะครับก็ ส่วนของแมปแผนที่นะก็จะมี แมปขาวแมปเหลืองแล้วก็แมปแดงเนาะก็จะเป็นตลาดมืดแล้วก็ Powerful นะ โอเคเดี๋ยวไปลองไปรีเล่นสักพาสักครั้งนึงก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมารีเล่นสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ใช้คำว่ารีเล่นนะ ผูกค่าบริการนี่ก็เกือบ300,000เหมือนกันนะ กดใช้โกเทมไปทีอัน ก็จะเป็นแม็กอยู่ที่ 2,001 นะ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะได้อะไร อันนี้มัน305นะดาวต่ำสุดมัน351ยังไงมันก็สูงกว่านะ แต่ขอทะลุ 2,000 ได้ไหม ไหนๆก็เน่าไปอันหนึ่งแล้ว โอ้ได้มา 1,100 เนาะ ก็ถ้าเกิด อยากเอาทะลุก็ต้องไป ใส่อเรนนะแล้วก็ ไปทำเพิ่มนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะกันครับได้โล่ น้ำตาไหลมาอันหนึ่งแล้วก็เน่าไปอันนึง โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ